ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ เมื่อกี้พ่อใหญ่อ้วนต่ออยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งน้ำฝั่งพุ้น นั่นแหละครับ ที่ได้เหยี่ยว ได้แหลวนกเขาดีพอเนาะ เออ ได้ แต่ว่าของพ่อใหญ่เพ็งอยู่ฝั่งนี้นะครับ ปรากฏว่าติดครับ ตัวนี้ติดนกเขาแท้ๆ เลย นี่ครับ ก็เก่งอยู่ บักนี่ก็ดี เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มานำกับพ่ออีพ่อเพ็ง แต่ว่าเสียงดีๆ ขอเด้อตัวนี้เด้อ บ่มี โอ้ย คักเด้ ให้เด้อนกตัวนี้เด้อ แลกกันเด้อ เด็ดขาดอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ติดแล้ว ดิ้นคุยยุยคุยยุย นึกว่าสิบ่ได้ครับ สู้กันอยู่ตั้งโดน เอาโลด
เอา มึงจะแล่นลงเด้อ มื้อเช้านี่
โอ้ย นี่ครับ เออ สีในแม่ของผมเหรอ โอ้ย ของผมต้องได้ไปติด แหลวมันบ่ มันเข่าแหลวก่อนซื่อๆ ดอกของผมอ่ะ
แหลวเข้าก่อนดอก
โอ้ย เสียดายอยู่ แม่งกำลังสิ อันนี้ครับ ตัวนี้ขอเด้อ ตัวนี้เด้อ แลกกันกับแหลวเด้อ เออ เนี่ยครับ ลงมาแล้ว พะเนียดหมานครับ ค้อนบ่เขียบเก่าอยู่เฮือนพ่อใหญ่อ้วนน่ะนี่น่ะนะ ค้อน นี่ครับ ลงมาแล้ว
เฮ้ย ขัด
มีขัดมีหนุนครับตัวนี้
ขัดทีหนุนที
ขัดทีหนุนที แจ๋ว งามซ้ำตั้งหาก แม่มึงคืออ้วนแท้ ฮะ ว้า นกมันนกหนานี่มันคืออ้วนดีแท้พ่อ
โอ้ย มันอึดเนี่ยกินเนี่ย โอ้ย บ่ได้คำมึงใหญ่แล้ว ดาก <laughs> สามีตัวเดียว คือบ่
งามอยู่ งามคัก ปะ ออกไปพุ่นปะ เนี่ยครับ ได้อีหลีตัวนี้ โอ้ พ่อใหญ่อ้วนไปใส่ฝั่งพุ่น มันก็ติดแหลวก่อน เสียดายอยู่ ต้นเป๋ก็ดี พ่อใหญ่เพ่งใส่ฝั่งนี่ เจ้าของไปใส่ฝั่งพุ่น ติดของพ่อใหญ่เพ่ง คักอยู่ คันบ่ได้เข้าแหลวก็สิได้อยู่ เนี่ยครับ เอาลงมาแล้ว ถ่ายให้เบิ่ง จับเบิ่งดูพองามบ่
งามอยู่
มันนก คืออ้วนดีแท้นกตัวนี้
โอ้ย มันบ่อึดเนี่ยกินเนาะ
เสียงใหญ่อยู่ดิ ใหญ่กว่านกต่ออีกดินี่ เสียงใหญ่กว่านกต่อ งามงามงาม นี่ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปซะก่อน แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วน มื้อใดว่างๆ ก็สิมาอีกนะครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ประมาณเท่าไหร่ เกือบ 6 โมงแล้วครับนี่ เจอกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ